พ่อแม่พี่น้องเนอะเจ้าที่มีญาติอยู่ทางเมืองลาวหรือว่าอยู่ทางอีสานเนี่ยก็แก้มหอมบอกมาตลอดเนาะเจ้าทำคลิปไปสองปีแล้วของพี่หมอที่ว่าเมื่อสองปีแล้วเขาเจอกันที่มูลนิธิห้าธันวามหาราชเนาะเจ้าแล้วก็ได้แก้มหอมก็เพิ่งมารู้ว่าที่ทางเมืองไทยเขาเนี่ยหรือว่าทางเมืองลาวเนี่ยคนที่ป่วยเป็นพยาธิเกี่ยวกับมะเร็งนี่หลายที่สุดคือเป็นมะเร็งตับคือที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
จะเป็นแบบใส่ใจเรื่องของพี่น้องที่เป็นมะเร็งทางด้านลำไส้เพราะว่าแก้มหอมเฮียนทางด้าน cancer therapy นะเจ้าก็เลยทางที่อเมริกาเนี่ย สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเจ้าของมะเร็งเนี่ยจะเป็นเป็น colon นะเจ้าเป็นมะเร็ง มะเร็งลำไส้แต่พอได้มาเว่าจ๋ากับทางพี่หมอสำริดปุ๊บนี่ต้องตั้งใจฟังใหม่เลยว่าอุ๊ยมะเร็งตับนี่มันหลายแท้ๆ
ครับ
นะเจ้าก็เลยวันนี้เนี่ยก็ได้มาเจอพี่หมอครั้งหนึ่งที่อุดรนะเจ้าหลังจากที่ไปได้เจอกันปีปลายเนาะ <laughs> เจ้าก็จะฝากถึงพ่อแม่พี่น้องนะเจ้าที่ที่อยู่ทางเมืองลาวและทางอีสานเนี่ยสามารถมาหาพี่หมอได้เพราะว่าอย่างใดนี่บ่ต้องยากเพราะพี่หมอเปิ้นสามารถเว้าภาษาลาวภาษาอีสานได้ลองเป็นภาษาบ้านเฮาเหรอเจ้า
ครับสวัสดีครับ หมอสำริดครับเอ่อยินยินดีเอ่อต้อนรับดูแล เอ่อญาติพี่น้องทั้งฝั่ง เอ่อเวียงจันทน์นะครับถ้า มีปัญหาก็มาปรึกษากันได้ครับ
แม่นละเจ้า
นะครับ